จะท,ทำดวงแรนดอมนะเขาเชื่อในเรื่องของรักแท้ไหมและรักแท้ของเขาหน้าตาเป็นยังไงลักษณะยังไงเกี่ยวข้องกับคุณไหมกดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นท่าครูให้กับแพนด้วยอ่า this c o u l d be the one very soon เขามีความต้องการคนในใจเขามีความต้องการอยากจะเจอรักแท้อาศัยความเชื่อใจเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ประสบความสำเร็จในด้านความรักอืม แต่ทีนี้เขาจะเปิดใจถ้าเขาได้เจอความรักแท้ความรักที่ใช่เอ็เกเเขาต้องการที่จะได้คนมาอยู่เคียงข้างเขาอยู่กับเขาไปตับนานเท่านานนะน่ะนะเดี๋ยวทีนี้ดูซิว่าคู่แท้ของเขาหรือรักแท้ของเขาหน้าตาเป็นไงหรือรูปแบบที่เขาวางเอาไว้เขาเป็นคนตรงตรงชัดเจนนะแต่ความรู้สึกของเขาอะ่ะจะค่อนข้างที่จะติดซึ้งถ้าชอบใครเนี่ย กว่าจะแสดงออกก็นานจะอาศัยการค่อยๆดูไปเรื่อยๆค่อยๆเติมความรักไปเรื่อยๆอเขาเชื่อเรื่องรักแท้แต่ก่อนเขาอาจจะไม่เชื่อไงเพราะเขาเป็นคนที่มุทะลูดุดันมากใครพูดอะไรเขาก็ไม่สนเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักแต่พอมาหลังๆเนี่ยเขามีความเชื่อเขาอาจจะไปศึกษาเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งเรื่องคู่แท้ทวินเฟมหรือโซเมตอะไรหลังจากที่ผิดพลาดในความรักมา ก็เลยอยากรู้เหตุและผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเขาเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริงแล้วหน้าตาของรักแท้ของเขาคนคนนั้นคือใครน่าจะเป็นคนที่เขามีความรู้สึกอยากที่จะครอบครองอยู่ในเวลานี้แต่ดูอยู่ไกลๆมีเรื่องระยะทางนี่ไงสิบเหรียญเป็นคนที่เขามองว่าน่าจะสร้างอนาคตร,ร่วมไปกับเขาได้ เป็นเดอะสตาร์เป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่มีพลังงานสดใสเป็นคนที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาหรือพลังงานที่ดีๆมีการได้คุยมีการได้รู้จักกันแล้วแหละไม่งั้นมันจะไม่เกิดไพ่เดอะเฮอร์มิตหรอกเดอ์เฮอร์มิตก็คือการแอบส่องแอบมองนั่นแหละแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องบางอย่างที่มันยังต้องการการันได้รับ การเคลียร์ก่อนนะแต่ตอนนี้เขามั่นใจว่าคนคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคนที่ตอนนี้อาจจะเริ่มปิดใจไม่สนใจโดยคิดว่าถ้าเขาจะเข้ามาเขาต้องชัดเจนเท่านั้นแล้วคุณเนี่ยน่าจะเป็นคุณเพราะหนึ่งดาบตั้งจะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดถ้าสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณจะไม่เลือกคุณจะรักตัวเองแบบนี้เนี่ยแหละรักแท้ของเขา น่าจะเป็นคุณ